แขกรับเชิญของเดียนวันนี้มาเป็นคู่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ อดีตของผู้ชายนะคะเป็นวงบอยแบนด์ชื่อดังของประเทศไทยค่ะหนึ่งในสมาชิกของบอยสเก๊าท์ค่ะไปประกาศแต่งงานนะคะให้บรรดาสื่อมวลชนรับทราบค่ะตายสื่อมวลชนคงรีบร้อนเขียนมั้งคะผิดฝาผิดโลงค่ะเอาชื่ออีกคนหนึ่งเอารูปอีกคนโอ้ยตายอลหม่านกันไปหมดเลยนะคะทั้งคู่ก็พบรักกันด้วยเสียงเพลงนะคะแล้วก็ไปขอแต่งงานกันบนยอดดอยนะคะไม่กลัวตกภูเขาตายกันเลยนะคะอีคู่นี้นะคะที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะฝ่ายสาวยังเด็กเด็กนะคะหลายคนก็เมาส์มอยกันอุ้ยชิงสุกก่อนห่ามหรือเปล่าแล้วอยู่ๆก็ประกาศแต่งงานกันตุ้มตามว้ายท้องโยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเจ้าขาที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าเอาอีกแล้วล่ะค่ะเหมือนอีกคู่อื่นๆที่กำลังฮิตกันเหลือเกินแต่งงานจัดคอนเสิร์ตค่ะเย็นว่าคงจะหาตังค์เก็บตังค์กันด้วยนะคะค่าบัตรคอนเสิร์ตในงานแต่งนะคะไปเคลียร์กันเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขากับดิ๊บ บอยสเก๊าท์และโดนัท
เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอนปอด
ขอต้อนรับ ว่าที่คู่บ่าวสาวล่าสุดของวงการบันเทิงน้องดิฟกับน้องโดนัท
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ดิ
ทำไมทำหน้าตาแบบนั้น
ฟเธอจะแต่งแน่นะ
แต่งแน่ครับผม
เดี๋ยวฉันจะต้องคุยรายละเอียดนะเพราะฉันยังสับสนอลหม่านตอนแรกเขาบอกว่าจะแต่งกับโดนัทโอ๊ยโดนัทวรรณสุนันท์เหรอคะเขาเพิ่งจะเลิกกับอนันดาฉันนึกว่าเธออุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่ ครับ
นะคะถามหน่อยสิคะสองคนเนี่ยนะคะคงต้องถามนิดนึงจะแต่งงานกันในเดือนไหนคะ
ว่าจะแต่งกันในเดือน
พฤษภาค่ะ
พฤษภาคม
ทำไมต้องหันไปถามเขาก่อนล่ะ
เอาเป็นคู่ชีวิตนะครับ
ดัดจริตนะคะ
<laughs>
รายการคนดังนั่งเคลียร์และคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ประมาณ10
ครับ
ล้านคนไม่แน่ใจจะไปงานแต่งงานเธอได้หรือเปล่าเพราะสถานที่จะต้อนรับไหวไหม
ครับ
ก็เลยขอแสดงความยินดีขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกหัวปีท้ายปีร่ำรวยเงินทองกันทั้งคู่นะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณอา
ะ
ะ
จารย์มาก
ตายตายคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนยังไม่อยากให้ดูหน้าเจ้าสาวมากนะคะกล้องตัวไหนว่างเขาจะซูมอินไปอีหน้าผู้ชายหน่อยค่ะอันนี้เป็นหน้านักร้องวงบอยสเก๊าท์นะคะ
ทำไม ทำไมครับ
ค่ะ1 ใน 3นะคะ
ทำไมครับอาจารย์
คนจะจำได้ไหมคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนว่าบวมขึ้นมานิดนึงนะคะวันเก่าๆไม่อ้วนขนาดนี้ไม่ใช่หรอ
ก็นิดหน่อยอะครับ พอดีก็อยู่ดีกินดีไปนิดนึง
อยู่ดีกินดีหรือว่าเมาทุกวันยะ ดูตายังกำๆเป็นนกกระปูดอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะชักสงสัย
ก็คือ จริงๆก็เนี่ยครับอ้วนๆผอมๆครับเป็นเรื่องปกติ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเจ้าขาอ้วนๆผอมๆไม่สนแต่วันเก่าๆนะคะ อะไรนะอีกกี่ครั้งก็ยังปาดปาด
ใช่ครับ
ปาดปาดอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมไปดูกันดิฉันมีของเก่าให้คุณผู้ชมดูค่ะ
<laughs>
กี่ครั้งก็ยังปอด
นี่ใครอ่ะ
ตะครับ
นี่ใครอ่ะ
อันนี้ผมนะฮะ
อุ้ย นี่ใครอ่ะ
ตะครับ น่าเจอ
ไอ้ถือกล้องข้างหลังนั่นใคร
ผมครับดิฟเองครับอาจารย์
ใช่เหรอไอ้ถือกล้องในดิฟเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหม เราจะบอกไม่บวมได้ยังไงคะ
มันก็นิดหน่อยครับแหมอาจารย์
ยังกระสอบขึ้นอืดเลยเธอต้องรีบลดนะจะแต่งงานเป็นเจ้าบ่าวหน้าบวมมากไม่ได้เลยนะ
ครับผมจริงๆน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะนะอาจารย์66เอง
วันก็ เธอเหมือนฉันเลยอ่ะ
<laughs>
ดิฟหัวเราะอะไร คือพี่กำลังจะบอกว่าพี่เป็นคนน้ำหนักไม่เพิ่มแต่ทำไมมันดูพี่ย้วยขึ้น
ผมว่าไม่จริงมั้ง
พี่ก็แค่96ตลอดเลยไม่เคยมากกว่า96เลยอ่ะ
<laughs> มันจะลอยแล้วนะ
เปลี่ยนเรื่องพูดก็ได้นะดิฟแกเล่นก่อนเดี๋ยวฉันเอาแกบ้าง
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
นะคะถามกันหน่อยนะคะว่ามีข่าวว่าจะเข้าประตูวิวากัน
ครับ
ไปประกาศข่าวจะแต่งงานกันที่ไหน
งานของ น้องออยธนาครับธนาลิฟกับออยครับผมครับผม
อ๋อออย เขาแต่งงานแล้วเธอก็ควงกันไปแล้วก็เอาการ์ดไปแจกนักข่าวหรือไปแค่พูด
ใช่ก็ควง ไม่
พูดเฉยๆยังไม่ได้แจก
พูดเฉยๆพอดีก็ไปถึงงานนะครับแล้วก็นักข่าวก็เข้ามาถามเป็นยังไงเอ้าพี่ดิฟพาแฟนสาวมาเปิดตัวชื่ออะไรเมื่อไหร่จะมีงานแต่งงานกันอะไรแบบนี้ครับครับ
นักข่าวก็คงรีบร้อนเอาไปเขียนเพราะอินนี่มันก็แฟนเยอะนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาในอดีตก็คงไปเขียนเสร็จกลายเป็นไอ้ตาจะแต่งงานนะคะเสร็จแล้วก็ลงรูปตาแทนเธอแต่ไปข่าวเธอเอ๊ะมันคืออะไรกันไหนเล่าหน่อยสิวุ่นไปหมดเลย
เอา ก็เนี่ยครับอย่างที่ได้เห็นก็
นั่นน่ะ
เนี่ยฮะปลื้ม
ปลื้มว่าดิฟบอยสเกลได้เลิกแต่งโดนัท แต่ไอ้ใส่แว่นน่ะมันรูปใคร
แต่เป็นรูป <laughs> รูปตาครับ
เอารูปไอ้ตาตกลงโดนัทเธอจะเอาตาหรือเอาดิฟยะ
นั่นน่ะสิคะคิดอยู่เนี่ย
เอ๊ะหรือว่าจะเอาหมดเลยสองคน ตายแล้วมันยังไงกันแน่เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นความผิดพลาดของในเรื่องของ นักข่าวนะครับอาจจะเป็น
ไปโทษเขา
อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับที่แบบว่าโอเค อาจจะไม่ค่อยทันในส่วนของบอยสเก๊าท์อาจจะจำสับสนผิดอันนี้ผมพูดในลักษณะของความเป็นกลางอะนะ อาจจะจำผิดในเรื่องของเอ๊ะนี่ตะอันไหนดิฟส่วนใหญ่คนจะชอบจำผิดกัน ตะกับดิฟอะไรแบบนี้
ถึงขนาดเธอไปตัดพ้อต่อว่าในอะไรของเธอเนี่ย
IG ครับ IG
ฉันไปแอบมานะคุณผู้ชม ลำพึงลำพัน
เราพึงหลับมา
เดียนก็ไม่ทราบนะคะนี่คือการแก้ข่าวหรืออีนี่มันเหน็บแนมนะคะเขาบอกว่าการนำเสนอข่าวผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะการให้ข้อมูลตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แต่ในทางกลับกันการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดมันส่งผลกระทบโดยตรงให้กับหลายๆคนหลายๆฝ่าย เพราะฉะนั้นการที่จะนำเสนออะไรออกไปกรุณาตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนแล้วจะได้ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ด่านักข่าวเหรอคะ หรือว่าเพียงแค่แสดงความคิดเห็น
<laughs> ก็ จริงๆก็เป็นการแสดงความคิดเห็นมากกว่าเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าง ผมพาแฟนไปเปิดตัวใช่ไหมครับ
อืม
คือทางผู้ใหญ่เนี่ยก็รับรู้กันแล้วก่อนที่เราจะทำอะไรออกไปเราก็ต้องมีลำดับขั้นตอน
อืม
แต่พอไปถึงเขาเรียกว่าหน้างานจริงๆเรานักข่าวมาถามเราก็พูดอะไรออกไปเนี่ย ปรากฏว่าข้อมูลที่เขาเอาไปออกทางสื่อมันผิดพลาด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไปเขียนชื่อแฟนเก่าผม มันลงชื่อ
อีนี่น่ากลัวว้ายขนลุกว้ายตายแล้ว
พาอาจารย์ไปห้องน้ำก่อน
อ๋อเดี๋ยวตกใจค่ะเดี๋ยวสยองนะคะ
อาจารย์อะไร
คืออย่างนี้นะคะน้องดิฟ
คือ ครับ
พี่ประธานโทษจริงๆให้พิธีกรพูดน้อยนะคะแต่ขอพูดออกตัวแทนบรรดาพี่ๆสื่อมวลชน
ครับ
เพราะว่าเธอเองก็แฟนเยอะ
ครับ
อดีตเธอก็มีมาหลายคนน้องโดนัทค่ะเดียนไม่ได้กำลังประจานว่าที่สามีหนูนะคะอีนี่มันก็อดีตมันเยอะจริงๆอะค่ะหนูคงทราบนะคะก็ไปหยิบชื่อไม่รู้จะเอาชื่อไหนมันคงจะเยอะนะคะอันนี้คิดเองแล้วรีบทำข่าวมั้งคะคิดอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ครับผมว่าจริงๆแล้วควรจะต้องถามผมก่อน
ไม่ถามอะ
อ้าวไม่ถามเลย
น้อง โดนัทคะหนูคิดว่าเป็นยังไงคะอยู่ๆก็เอารูปผู้ชายคนมาเอียงแก้มใส่ แล้วก็เขียนชื่อเป็นผู้หญิงเก่าของเขาอย่างเงี้ยค่ะหนุกจังเลย <laughs> ตื่นเต้นไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะคะ <laughs> สนุกค่ะชอบตาอยากเป็นฝีมือฉันเองจังเลย
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงตอบอาจารย์หน่อย
ก็ตกใจนิดหน่อยอะค่ะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่า มันอย่างที่พี่ดีบอกเขาว่ามันต้องถามว่าคบกันชื่ออะไรอะไรยังไงเพราะว่าโดนัทไม่สามารถไปบอกให้ใครรู้ได้อยู่แล้วว่าโดนัทชื่ออะไรแล้วแต่งงานกับพี่ดิฟวันไหนอะไรยังไงนอกจากมีคนเขามาถามมากกว่าค่ะ
มีเรื่องผิดฝาผิดโลงกันขนาดนี้ฮือฮากันไปหมดครอบครัวหนูว่ายังไงคะทำไมมันดูวุ่นวายเขาจะคิดไหมคะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ตกใจนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่า อย่างพี่ดิฟเขาก็ ออกมาเหมือนแบบว่ารับผิดชอบในส่วนตรงนี้โทรไปแก้ข่าวให้ตามข่าวให้ทุกอย่างอะค่ะคุณแม่ก็สบายใจขึ้นเยอะ
ตอนแรกที่ข่าวออกมาเป็นรูปประหลาดๆยืนจะแต่งกับผู้ชายคนอื่นหนูไปเห็นเองหรือว่าใครเอามาให้ดูคะ
ก็เปิดไปเห็นเองอะค่ะแล้วก็อยู่กับพี่ดิฟด้วยก็เลยแบบว่าปรึกษากันว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ขึ้นมาได้อะไรแบบนี้
อื ครับก็ต้องแก้ไขตามสถานการณ์นะครับก็โทรก็คือพอเอาข้อความอันนี้ลงไป เฟซบุ๊กไปทางนักข่าวที่เขาลงผิดนะครับเขาก็ตอบกลับมาแล้วเช้าขึ้นเขาก็แก้ไขให้แล้วก็โทรสายตรงมาแล้วก็ไปขอโทษคุณแม่น้องโดนัทด้วย แล้วก็ได้รับรู้ข่าวอีกทีนึงเขาก็ให้ลาออกอะครับ
ไม่ผู้ชายออกไปเลยเหรอนักข่าว
ใช่ครับเพราะว่า
อุ้ยสงสาร
<clears throat> ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปไล่เขาออกเลยเขาบอกว่าไม่ได้ไล่ออกเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเขาเคยทำกรณีแบบนี้ผิดพลาดมาแล้วถึง2ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่3
โดนัทตอนนี้เธอสบายใจขึ้นไหมคะ
ครับผม
สบายใจค่ะแล้วก็คือเรื่องนี้มันมีผลกระทบกับหลายๆคนด้วยค่ะอย่างพี่ตะแฟนพี่ตะอะไรแบบนี้
โอ้ยตายเมียตามันจะตบตายสิเนาะโอเดียนลืมนึกถึงตาไปเลยสมน้ำหน้ามันมากเลยนะคะโอ้ตายตายแล้ว
ครับ
แล้วเป็นไงตาเขาหัวเราะกลิ้งเลยไหมคะตอนเขาโทรมา
พวกพี่เขาตกใจกันมากกว่าค่ะอาการเดียวกันคือเขางงกันมากกว่าว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นคนไม่น่าจะจำผิด
โอ้ตายแล้วตามันคงต้องหิ้วขนมหิ้วไอติมหรือของฝากหรือดอกไม้อุ้ยไปให้แฟนมันแทบตายเลยนะเป็นการแก้ข่าวเนาะแต่พี่มีอะไรจะบอกกับน้องดิฟในฐานะที่เราคนแบบรักกัน
ครับ
love กันนะ
ครับ
ฉันเห็นเธอก็ช่วยได้ไปพูดช่องโน้นบ้างรายการนี้บ้างอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยเพื่อให้ ความจริงมันเป็นที่ประจักษ์ ก็ไม่มีใครเขาจะใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่ารายการมันไม่ได้ใหญ่เท่ารายการฉัน
ครับ
ข่าวหน้ามีเรื่องพันงี้นะคะในชีวิตไม่ต้องไปรายการอื่นรายการอื่นเขาตามรายการเดียนค่ะนี่ฉันเห็นว่าเธอเป็นลูกเก่าบ้านหม้อเดียวกันนะคะไม่งั้นเดียนก็ไม่ให้มาออกรายการคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนขอพักค่ะเดี๋ยวมาตัดพ้อหลังรายการนะคะช่วงหน้าเราคุยกันค่ะสองคนนี้เขาไปเจอพบรักกันนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะเสียงเพลงดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
ครับ ได้ครับ
Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด